Why Mazda?
安全性と技術力、スタイルの良さ、決めました。ありがとうございます。
ทำไมคุณพี่เอเลียสถึงเลือกมาซื้อมาสด้าครับ
มีความรู้สึกว่ารถมันเหมาะสมกับตัววัยด้วยค่ะ แล้วมัน sporty มันดูเท่ มันดูเหมาะสม มันดูรัดกุมอะค่ะ ประมาณนั้น มัน energy ดี
ได้ครับทำไมเป็นมาสด้าหัวหินครับ
ค่ะค่ะ ก็เจอคุณสันค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะ
เจอคุณสันค่ะแล้วก็ให้ได้รายละเอียดน่าสนใจอะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถาม
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเชิญมิสุโยชิทากะ
แฟนที่ Why Mazda?
安全性と技術力、スタイルの良さ、決めました。ありがとうございます。
And why Mazda Hua Hin?
あ、very good.
Very good. <laughs> Okay, thank you.